จ้า สวัสดีจ้า วันนี้ครัวบ้านนอกkinzap จะพามาดูหลังบ้านกันนะจ๊ะ วันนี้ไม่ได้พามากินนะจ๊ะ <laughs> พามาดูหลังบ้านอากาศยามเช้านะจ๊ะ วันนี้เราก็มาที่ เดินมาหลังบ้านเนี่ยจ้ะ มาที่ต้นมะนาวกันก่อนเลยจ้ะ <laughs> มาอยู่ต้นเดียวนะจ๊ะ แต่ดกมากเลยจ้ะปีนี้ โอ้ยกินไม่ทันเลยจ้ะ มีอยู่ต้นหนึ่งจ้ะ อืม ปลูกกระยาปลูกไว้จ้ะ โอ้ดกมากเลยจ้ะ ลูกใหญ่มากเลย ก็เอาไปทำกินเรื่อยๆเลยจ้ะ แต่ว่ามันเยอะอะจ้ะ ช่วงนี้มะนาวก็ถูกด้วยจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ อือหือ เยอะแยะเลยจ้ะ อืม รู้จะไปทำอะไรกินดี เปรี้ยวสักขนาด <laughs> โอ้ย ต้นเดียวแหละ งามมาก กินไม่ทันเลยจ้ะ นี่จ้ะ จ้ะ โอ้ ตะวันแสงแดด นี่จ้ะ แล้วก็มีต้นมะกรูดจ้ะ ต้นมะกรูด แล้วนี่ก็มีส้วนมะลิ ส้วนมะลิ ตรงนี้ กำลังตัดให้มันแตกใหม่อะจ้ะ นี่เป็นยุงข้าวจ้ะ <laughs> อันนี้เป็นโรงซี่จ้ะ โรงซี่เล็กๆจ้ะ เอาไว้ซี่ข้าวกินเองอะจ้ะ นี่เป็นคอกควายอะจ้ะ นี่จ้ะ อากาศตอนเช้าดีมากเลยจ้ะ นี่ต้นมะกรูดอีกต้นหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ นี่เป็นอากาศตอนท้ายบ้านนะจ๊ะ หลังบ้านนะจ๊ะ <laughs> แดดอาจจะส่งหน่อยอะจ้ะ อันนี้ควายจ้ะ ยังไม่ได้ปล่อยไปเลยจ้ะ โอ้ แดดอาจจะสว่างหน่อยอะจ้ะ มันใสแล้วจ้ะ สองโมงกว่าแล้วจ้ะ <laughs> ให้ดูอากาศตอนเช้าท้ายบ้าน อันนี้เป็นสวนมะลิจ้ะ ซื้อเก็บตอนบ่ายสามบ่ายสี่อะจ้ะ เก็บตอนเย็นๆ สวนมะลิห้องที่บ้านปลูกไว้จ้ะ ไปร้อยมาลายไข่อะจ้ะ นี่จ้า ปล่อยควายเล็มหญ้าหลังบ้านไปก่อนเที่ยวสายๆค่อยปล่อยลงบึงจ้ะ แต่นี่ก็เป็นอากาศยามเช้า ท้ายบ้านนะจ๊ะ ก็มีเสียงนกเสียงอะไรตามธรรมชาตินะจ๊ะ จ้ะ ถ่ายให้ดูอะจ้ะ นั่งกินกันเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อจ้ะเลยเปลี่ยนบรรยากาศมั้งอะจ้ะ อันนี้เป็นท้ายบ้านเลยนะจ๊ะ เป็นท้ายบ้านเลย ตรงท้ายบ้านสุดก็เป็นทุ่งนาจ้ะ เป็นท้องไร่ ทุ่งนาจ้ะ โอ้ แดดสว่างมากเลยจ้ะ นี่จ้ะ เป็นทุ่งนาโล่งเลยจ้ะ นี่จ้ะ เดินมาจากบ้านก็ไกลอยู่จ้ะ บ้านอยู่ข้างในนู้น จ้ะ หลังบ้านมันจะกว้างมากเลยจ้ะ อากาศจะดีมากเลยจ้ะ จ้า อันนี้ก็พาเพื่อนๆออกมา เที่ยวชม หลังบ้านนะจ้า เอาไปเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้แค่นี้นะจ๊ะ ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ เป็นกำลังแรงใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ จ้า บ๊ายบายจ้า